สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง ในหลวงโปรดเกล้าให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระวชิรคณาธรจรูญฐานธรรมโมด้วยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูรกิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญแด่พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางเป็นพระวชิรคณาธรจรูญฐานธรรมโมท่านเจ้าคุณแจ้ณอุโบสถวัดบางพลีใหญ่กลางตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการหัวหน้าส่วนราชการคณะไวยาวัจกรวัดบางพลีใหญ่กลางบุคลากรทางการศึกษาบุคลากรทางการแพทย์ทหารตำรวจอบตบางพลีใหญ่พุทธบริษัทและศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีถวายสักการะเป็นจำนวนมากโดยภายหลังได้มีพิธีมุทิตาสักการะโดยมีพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จากทั่วสารทิศข้าราชการคณะไวยาวัจกรศิษยานุศิษย์และสื่อมวลชนเข้าร่วมแสดงมุทิตาจิตอย่างคับคั่งประวัติพระวชิรคณาธรจรูญฐานธรรมโมเดิมชื่อจรูญหมอเมืองเกิดวันพุธที่สิบแปดเมษายนพ.ศ. สอง ห้าศูนย์ห้า บิดาชื่อนายอรุณหมอเมืองถึงแก่กรรม มารดาชื่อนางปาหมอเมือง มีพี่น้องทั้งหมดห้าคน เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหนึ่งแปด อายุสิบสามปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร และวันที่สิบสามมกราคมสองห้าสองห้า อายุยี่สิบปี อุปสมบทได้ฉายาว่าฐานธรรมโม ณ วัดบางพลีใหญ่กลาง สอบได้นักธรรมชั้นเอกตั้งแต่ยังเป็นสามเณร อยู่ในความอุปการะของสมภารอาจารย์เหมือน พศสองห้าสามศูนย์ ได้สมณศักดิ์ฐานานุกรมที่พระครูสมุทรจำรูญ พศสองห้าสามห้า ได้เลื่อนสมณศักดิ์ฐานานุกรมที่พระครูปลัดจำรูญฐานธรรมโม วันที่ห้าธันวาคมสองห้าห้าศูนย์ ได้เลื่อนสมณศักดิ์ฐานานุกรมที่พระครูปลัดจรูญฐานธรรมโม วันที่ห้าธันวาคมสองห้าห้าศูนย์ ได้เลื่อนสมณศักดิ์ฐานานุกรมที่พระครูปลัดรัตนวัฒน์รองเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลาง รักษาการเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลาง ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลาง ปัจจุบันเป็นราชาคณะชั้นสามัญพระราชทินนาม พระวชิระคณาธรจรูญฐานธรรมโม ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC ที วี Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน